สวัสดีครับ รายการพ่อพี่น้องในวันนี้นะครับ ผมก็มานั่งอยู่ในร้านกาแฟปากหวานเหมือนเดิมนะครับ แต่มากับมานีคนเดียว มานาไม่ได้มาด้วย มานีก็เลยมีคำถามมาถามผมขณะที่กำลังนั่ง จิบกาแฟป่ะ ทั้งกาแฟและช็อกโกแลตปั่นเลยนะ อ่ะมานีมีคำถามถามอะไรพ่อ
ทำไมแม่ถึงต้องเปลี่ยนชื่อ
ทำไมอ่ะเราคิดยังไงรู้ได้ไงว่าแม่เปลี่ยนชื่อ
จากแม่ชื่อเดิมที่แม่ของแม่ตั้งให้ก็คืออภัสราสีมาทอง ชื่อตอนนี้ของแม่คือกนกไลวินบุรินนันท์
แล้วทำไมมานีมีปัญหาอะไรกับการเปลี่ยนชื่อและนามสกุลของแม่
อยากรู้ว่าทำไมแม่ต้องเปลี่ยนชื่อ ชื่อที่แม่ของแม่ตั้งให้มันไม่ดีกว่าหรอ
<laughs> เออว่ะ มานีก็คิดถูกนะ คือมานีเขากำลังคิดว่ายายอะตั้งชื่อให้แม่ ให้ชื่ออภัสรานามสกุลสีมาทองมาตั้งแต่แม่เด็กๆแล้วจนแม่เติบโตทำมาหากินมีลูกได้แล้วอยู่ๆแม่ก็มาเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลเลยเปลี่ยนทำไมใช่ไหม เปลี่ยนเพราะกลัวเจ้าหนี้ตามทวงหนี้หรือเปล่าหรือเปลี่ยนเพราะว่ากลัวคนอื่นตามเจอหรือเปล่าไม่ใช่นะพ่อเข้าใจว่าอย่างนี้
อ้าว
แม่มาเจี๊ยบเนี่ยเขามาเปลี่ยนชื่อตอนที่เขาอายุประมาณสัก30 31 30อะไรประมาณเนี้ยเขามาเปลี่ยนชื่อเพราะว่าเขาคิดว่าชื่อที่เขาชื่ออภัสรานามสกุลสีมาทองเนี่ยมันไม่ work เขาคิดว่าถ้าเกิดเขาเปลี่ยนเป็นชื่อใหม่นามสกุลใหม่เนี่ยมันจะทำให้เขาประสบความสำเร็จหรือมีความร่ำรวยคือคนส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลเขาคิดว่าไอ้ชื่อใหม่หรือนามสกุลใหม่เนี่ยมันจะทำให้ชีวิตของเขาดีขึ้น
แล้วชื่อที่เขาเปลี่ยนใหม่เขาคิดเองหรือเปล่า
ชื่อที่เขาเปลี่ยนใหม่เนี่ยเขาไปถามหมอดูหรือไปถามพวกคนที่มีความรู้ทางด้านโหราศาสตร์ในการใช้ชื่อใช้ตัวอักษรอะไรอย่างเงี้ยคือรวมกันได้ตัวเลขนี้จะทำให้ชีวิตดีขึ้นอะไรประมาณเนี้ยคนกลุ่มหนึ่งก็เลยมีมุมมองว่าเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลเพื่อให้มันเหมาะสมตามสถานการณ์เนี่ยน่าจะทำให้ชีวิตของเขาดีขึ้น มันนี่เข้าใจป่ะตรงเนี้ย
อ๋อ
ซึ่ง พ่อเองก็เคยมีประสบการณ์นะ มีเพื่อนของพ่อคนหนึ่งเขาชื่อเสงี่ยม เพื่อนพ่อผู้ชายนะชื่อเสงี่ยมแต่ว่าหน้าตาเขาเนี่ยดูทันสมัยเนี่ยแต่ว่านามสกุลของเขาเนี่ยชื่อเสงี่ยมเนี่ยชื่อของเขาเนี่ยชื่อเสงี่ยมเนี่ยมันดูโบราณเข้าใจไหม แต่ว่าหน้าตาเขาไม่โบราณนะแต่เขาบอกว่าเขาเนี่ยชื่อเสงี่ยมมาตั้งแต่เด็กๆแล้วจนตอนนี้อายุประมาณสักเกือบ30แล้ว เขาคิดว่าเขาอยากจะเปลี่ยนชื่อเป็นชื่อวิสรุต เขาก็เลยบอกว่าเขาเลยไปเปลี่ยนชื่อ หลังจากที่เขาเปลี่ยนชื่อเท่านั้นน่ะคือเปลี่ยนชื่อตามดาราหนังที่กำลังดังในช่วงนั้นบอกหลังจากไปเปลี่ยนชื่อนะมันทำให้แบบว่า ความ การติดต่อหรือการพูดคุยอะไรของเขาเนี่ยเขามีความแบบว่าอะไรล่ะมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นเขารู้สึกว่าได้รับการยอมรับจากสังคมที่เขาเกี่ยวข้องด้วยแล้วเขาก็มีความมั่นใจในการดำเนินชีวิตจากการเปลี่ยนชื่อเนี่ย ทำให้หน้าตาเขาดูดีขึ้นจากเดิมเพราะเปลี่ยนชื่อ อามานีเชื่อไหมเรื่องเนี้ย คือเปลี่ยนชื่อแล้วรู้สึกว่าตัวเองหน้าตาดีขึ้นหรือว่าได้รับการปฏิบัติจากคนอื่นมากขึ้นมานีคิดว่าเป็นอย่างนั้นได้ไหม
ไม่รู้สิมานีก็คิดว่ามานีชื่อมานีอยู่แล้วก็ดีอยู่แล้ว
ก็ดีอยู่แล้วเพราะอะไรทำไมคิดว่าดีอยู่แล้ว พ่อแม่ตั้งให้ ใช่ไหม
จะเป็นชื่อของตัวละครหนังด้วย
ตัวละครหนังด้วยเหรอ
ตัวละครหนังสือเด็ก
อ๋อเสือเด็กโอเคโอเค คราวนี้พ่อก็มีเรื่องมาเล่าเรื่องหนึ่ง เอาจากประสบการณ์พ่อเลยนะ แม่เนี่ยเขาเปลี่ยนชื่อ ก็ถามว่าทำไมเขาถึงเปลี่ยนชื่อมันอาจจะเกิดจากชีวิตของเขากำลังจะเปลี่ยนแปลงก็ได้พอชีวิตเขาจะเปลี่ยนแปลงมันก็มีอะไรมากระทบที่ทำให้เขาได้มีโอกาสได้เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุล แล้วมันก็เลยทำให้ชีวิตของเขาก็เปลี่ยนแปลงไปตามชื่อด้วยแล้วก็ตามสิ่งที่เขาสร้างมันมาด้วย ในจังหวะที่เหมาะสมพอดี คราวนี้แล้วเปลี่ยนแล้วดีจริงป่ะมานีคิดว่าเปลี่ยนแล้วดีจริงไหมแม่เขาเปลี่ยน ชื่อเปลี่ยนนามสกุลแล้วดีจริงไหม แต่ถ้าเกิดแม่ตกเครื่องบินตายขึ้นมาเนี่ย ไม่มีใครตามตัวเจอเลยนะเพราะว่าไม่มีใครรู้จักชื่อจริงนามสกุลจริงแม่เลย ถูกป่ะญาติพี่น้องเพื่อนเก่าๆก็ไม่รู้จักชื่อนี้เลยรู้จักแต่ชื่อเก่า ใช่ไหม อ่ะมานีคิดว่าดีไหมเขาไปเปลี่ยนชื่อมาแล้วเปลี่ยนชื่อและนามสกุลมาทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นไหม
ก็หมอดูก็บอกอยู่ว่า เปลี่ยนชื่อแล้วจะดีจริงแล้วทำไมถึงตกเครื่องบินนะ
อันนี้พ่อสมมุติเฉยๆว่าถ้าเกิดตกเครื่องบินขึ้นมาก็ไม่มีใครตามตัวเจอเลยใช่ไหมแต่เปลี่ยนชื่อแล้วก็ไม่น่าจะตกเครื่องบินเพราะว่าเปลี่ยนแล้วดีถูกป่ะ โอเค ผมจะบอกอย่างนี้ครับคุณมา
<laughs> คุณมานีเลยเหรอ
นีนะ มันอาจจะเป็นไปได้ว่าเปลี่ยนชื่อแล้วตามที่หมอดูว่าแล้วมันอาจจะทำให้ชีวิตเปลี่ยนแปลงไปจริงอยู่ เพราะเราไปมุ่งเน้นในเรื่องของอะไรเรื่องของความสำเร็จเรื่องของเงินทอง เราก็เลยมีชีวิตที่จะมีความสำเร็จและมีเงินทองมากขึ้นจากการที่เราไปเปลี่ยนชื่อก็เป็นไปได้ แต่ว่าเราอย่าไปมองมุมบวกอย่างเดียวเรามองมุมลบด้วย ไอ้การที่เราเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลแล้วทำให้เราประสบความสำเร็จหรือมีเงินมีทองมากขึ้นเนี่ย แต่บางทีมันมีจุดอ่อนนะเราลืมมองจุดอ่อนนั้นไป จุดอ่อนก็คือว่าบางครั้งการเปลี่ยนชื่อและนามสกุลมันอาจจะทำให้ชีวิตครอบครัวของเราแย่ลง
ทำไมอ่ะ
ทำไมก็เพราะว่าเมื่อคุณประสบความสำเร็จและคุณมีเงินแล้วคุณก็จะเอาเวลาไปทุ่มเทกับเรื่องการทำเงินจนไม่มีเวลาให้กับครอบครัวความรักความเมตตาความเอาใจใส่ความอ่อนโยนในตัวคุณก็จะน้อยลงเพราะคุณไปเปลี่ยนชื่อและชีวิตคุณก็ไปดิ้นรนแต่หาตังค์หาความสำเร็จอย่างเดียว แล้วหมอดูเขาก็ไม่ได้ผิดอะไรที่เขาจะบอกว่าเปลี่ยนชื่อแล้วคุณจะมีเงินมีความสำเร็จ แต่เขาไม่ได้ไปบอกเลยว่าความสำเร็จหรือการมีเงินนั้นมันอาจจะนำมาซึ่งความที่ทำให้ครอบครัวไม่สมบูรณ์เพราะว่าเอาเวลาไปทำแต่เงินไปทำแต่งาน ไม่มีเวลาดูแลลูกไม่มีเวลาไปกินข้าวกันพร้อมหน้าพร้อมตากันเพราะว่าไปมุ่งเน้นที่ความสำเร็จอย่างเดียว ก็ได้ดังนั้นการเปลี่ยนชื่อที่ให้สำเร็จแล้วก็ต้องดูด้วยนะเพราะมันมีบางอย่างที่อาจจะ มาโดยที่ แทรกเข้ามากับความสำเร็จก็คือความอ่อนแอทางด้านครอบครัวหรือความรักใคร่ ความอ่อนโยนในตัวของเราก็อาจจะลดลงจากสิ่งที่เราได้ เงินได้ทองได้ความสำเร็จมา เข้าใจไหม
อืม
เข้าใจไหมเข้าใจเนี่ยที่พูดมาทั้งหมด
นิดหน่อย
นิดหน่อย
<laughs>
อ่ะมีคำถามอีกไหม
พ่อเคยคิดที่จะเปลี่ยนชื่อไหม
โอเค คำถามนี้ดีมากเลย
<laughs>
พ่อเคยคิดจะเปลี่ยนชื่อไหมเนี่ยจริงๆต้องบอกก่อนเลยว่าตอนที่พ่อเด็กๆพ่อรู้สึกมีปมด้อยมากเลย ที่พ่อชื่อนามสกุลเนี่ยของพ่อเนี่ยมันไม่ work ทั้งชื่อพ่อเนี่ยคนก็จะมาเรียกอยู่บ่อยๆพ่อชื่อมานพเขาก็จะมาเรียกว่าไอ้หมานพ เพื่อนล้อว่าไอ้หมานพแล้วก็ชื่อมานพเนี่ยก็เป็นชื่อที่แบบโบราณดูเชยมากเลยเคยไปถามแม่ ก็คือย่าเตียงเคยไปถามย่าเตียงว่าทำไมถึงตั้งชื่อว่ามานพเขาบอกว่า คือคนที่ชื่อมานพเนี่ยเขาเป็นพระเอกลิเกเก่าในยุคนั้น ที่พ่อยังไม่เกิดอ่ะ
พระเอกลิเก
ย่าเตียงก็เลยมาตั้งชื่อพ่อว่าให้ชื่อมานพพ่อรู้สึกเป็นปมด้อยมากเลยเป็นชื่อของพระเอกลิเกดังสมัยก่อนชื่อมานพ และอีกจุดปมด้อยหนึ่งก็คือนามสกุลสีเหลืองอ่ะคนก็ชอบมาล้อพ่อว่าไอ้เหลืองไอ้เหลืองตอนเด็กๆอ่ะ
<laughs>
พ่อก็รู้สึกเป็นปมด้อยทั้งชื่อทั้งนามสกุลเลยนะตอนเด็กๆนะ
เพื่อนก็ชอบด่าหนูว่า
เราว่าอะไร
มา มานะ
อ๋อโอเคคราวนี้ หลังจากชีวิตพ่อ โตขึ้นโตขึ้นมาเนี่ยไอ้เรื่องของการล้อเลียนในสมัยเด็กมันก็ลดน้อยลงไปแล้วบวกกับตอนที่เราโตมาเราก็ทำชีวิตของเราให้ดีขึ้นดีขึ้นนะแล้วเราก็เริ่มโตเป็นผู้ใหญ่แล้วพอโตเป็นผู้ใหญ่มันก็ไม่มีการล้อชื่อล้อนามสกุลกันหรอก พอโตขึ้นมาจนพ่อทำมาหากิน ตอนที่เริ่มทำงานแล้วก็เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ย การที่เราชื่อมานพก็จำง่ายดีนะสีเหลืองก็จำง่ายดีนะแล้วมันก็เป็นที่มาของการเปิดสถาบัน Yellow การบัญชี Yellow Accounting Yellow Training หรือโรงเรียน Yellow การบัญชีพ่อก็เกิดจากการที่เอานามสกุลที่พ่อได้จากบรรพบุรุษเนี่ยแหละมาทำเป็นแบรนด์โลโก้ของตัวพ่อเองหรือธุรกิจของพ่อเองพ่อก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยไอสิ่งที่เราเคยมองว่ามันเป็นจุดอ่อนในตอนเด็กๆเนี่ยตอนโตขึ้นมามันมีประโยชน์อ่ะเพราะว่าเวลาบอกถึง
พ่อถาม โห
Yellow หรือเวลาบอกถึงสีเหลืองเนี่ยหรือเพื่อนเองสมัยก่อนที่เคยล้อเราอยู่เนี่ยตอนโตขึ้นมาเขามาหา Facebook เนี่ยเขาก็จำชื่อและนามสกุลเราได้เพราะว่าชื่อและนามสกุลของเรามันง่ายไง
ถ้าพ่อนามสกุลสีชมพูเนี่ย พ่อจะตั้งชื่อบริษัทว่าพิงค์
พิง พิงแบ็คพิง <laughs> อะไรประมาณนี้คราวนี้เข้ามาสู่คำถามที่มานีถามว่าพ่อคิดจะเปลี่ยนชื่อนามสกุลไหมคำตอบก็คือณตอนนี้ที่พ่อโตขึ้นมาพ่อคิดว่าจะไม่เปลี่ยนแล้วเหตุผลหนึ่งก็คือพ่อคิดว่าทั้งชื่อนามสกุลพ่อเนี่ยมันเป็นมงคลกับชีวิตของพ่อเพราะว่าถ้าเกิดพ่อไม่ได้ชื่อนี้นามสกุลนี้
<laughs>
พ่ออาจจะไม่ได้มีชีวิตอย่างนี้ก็ได้อันนี้คือเรื่องแรกเลยดังนั้นมันก็ค่อนเป็นประโยชน์กับชีวิตพ่อพ่อถึงสามารถดำเนินชีวิตตัวเองได้มาถึงตรงนี้
เข้าใจแล้ว
อ่ะโอเคข้อ2อย่าเพิ่งเข้าใจยังตอบไม่จบ
<laughs>
ข้อ2คือ ชื่อและนามสกุลนี้มันมาจากที่พ่อแม่ตั้งให้ พ่อแม่ก็คือผู้ที่ให้กำเนิดเราเขาคิดว่าชื่อนี้เราเหมาะที่จะชื่อนี้และนามสกุลนี้แล้วดังนั้นพ่อก็อยากให้มันยังเป็นสิ่งนี้อยู่จนกว่าที่เราจะตายไปนะก็เลยคิดว่า ถ้าเกิดเราไปเปลี่ยนชื่อพ่อแม่เราจะเคืองเราไหมว่าเขาตั้งชื่อให้เราเราไม่พอใจในชื่อและนามสกุลนี้อะไรเงี้ยดังนั้นก็เป็นการให้เกียรติผู้ที่มีบุญคุณกับเราว่าสิ่งที่เขาให้เรามาไม่ว่าจะเป็นตัวตนของเราหรือชื่อและนามสกุลของเราเนี่ยเราพอใจกับสิ่งที่เขาให้แล้ว แล้วก็เราจะไม่เปลี่ยนแปลงมันเพราะมันทำให้เรามีชีวิตได้จนถึงตอนนี้มีการศึกษามีครอบครัวมีธุรกิจมีคนรู้จัก เราเพียงพอแล้วกับสิ่งที่ได้มาจากชื่อและนามสกุล ก็สรุปก็คือ
อืม
ก็ไม่เปลี่ยนแปลงทั้งชื่อและนามสกุลจน วันตาย